เรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้มีการตีมูลค่าว่าจะสูญเสีย มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยสามแสนล้านบาททีเดียวนะคะ ณ ปัจจุบันยังไม่นับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปตามเรื่องนี้กันนะคะว่าภาพรวมนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเศรษฐกิจไทยในช่วงโค้งสุดท้าย ที่ตอนแรกบอกว่าน่าจะดีดตัวหักหัวกลับขึ้นมาได้เนี่ยจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะ พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติอนันต์ล้วนแก้วนะคะ หรือว่าอาจารย์เคค่ะผู้อำนวยการคณะทำงานจัดการองค์ความรู้และสื่อสารสาธารณะและอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์ได้ประเมินเกี่ยวกับมูลค่าความเสียหายของอุทกภัยในรอบนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
คือผมมองว่าตอนแรกอะตอนปลายสิงหาครับผมคาดว่าความเสียหายจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นการผ่านน้ำไปแม้ว่าตอนนั้นพื้นที่จะเยอะแต่ว่าตอนนี้ที่น่ากังวลกว่าก็คือ มันลงหนักแล้วมันลงยาวแล้วมันลงแรงแล้วมันลงเร็วซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่หนักแรงและเร็วเนี่ยมูลค่าความเสียหายมันจะไม่ได้จบแค่วันสองวันแต่มันจะลากยาวไปมากครับยกตัวอย่างเช่นในเชียงรายเนี่ยถ้าเราดูปีปีนึงเนี่ยเชียงรายสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ประมาณสักแสนแสนกว่าล้านนะครับตีไปกลมๆว่าสักแสนล้าน
อืม
ตกวันหนึ่งก็ประมาณสักสองร้อยเก้าสิบกว่าล้านครับถ้าเกิด เราเจอแบบนี้แล้วผลกระทบหนักๆเข้าไปอีกสักสามเดือนคิดเร็วๆก็ประมาณสองหมื่นล้านขึ้น
อืม
อันนี้เฉพาะมูลค่าที่เกิดขึ้นจากการที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงัก ถ้าเราไปรวมความเสียหายด้านทรัพย์สินที่ดินหรือว่าของต่างๆด้วยแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะสูงกว่านี้เยอะเลยครับตอนนี้ยังไม่กล้าประมาณตัวเลขทั้งหมดเพราะว่าเรายังไม่เห็นขอบเขตความเสียหายว่ามันจะไปจบตรงไหนครับก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย มันเจ็บหนักแน่นะครับและเชียงรายเป็นจังหวัดที่มีภาคเกษตรอยู่ประมาณสักหนึ่งในสี่ของระบบเศรษฐกิจนะครับ
อืม
พื้นที่ตรงนี้จะกระทบเยอะแล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายในระยะยาวในแง่ของการเพาะปลูกแล้วก็รายได้ของเกษตรกรในระยะยาวด้วยครับ
อืมแปลว่า สองหมื่น ล้านน่าจะได้เห็น แต่ว่าจะลากยาวแล้วก็หนักกว่านี้หรือเปล่า โดยเฉพาะในพื้นที่แค่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะคะที่อาจารย์มองไว้ ทีนี้แล้วสถานการณ์ที่อาจจะขยายไป เพราะว่านี่เพิ่งจากกลางเดือนกันยายนเองนะคะ ถ้าหลายคนจำได้ปี ห้าสี่ น้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นคือปลายเดือนตุลาคมด้วยซ้ำอาจารย์มองว่าเหตุการณ์นี้จะจบอยู่ในพื้นที่ที่เชียงรายที่ภาคเหนือเจ็ดจังหวัดไหมหรือว่าจะลากต่อมายังพื้นที่อื่นๆในอนาคตได้คะ
คือถ้าในทางกายภาพเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันต้องไหลไปที่ต่างๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไหลไปเร็วหรือว่าเรากระจายน้ำไปที่ต่างๆได้เร็วกว่าถ้าเกิดพื้นที่ฐานปริมาณน้ำมันเยอะเนี่ยน้ำต่อพื้นที่มันจะไม่สูงอันเนี้ยอาจจะเป็นแค่ทำให้ไม่สะดวกในการใช้ชีวิต
อืม อืม
แต่ถ้าน้ำมันไหลแบบกระจายไม่ทันแล้วมันตกลงมาแล้วซ้ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยหรือว่ามีน้ำจากด้านบนของประเทศจากประเทศเพื่อนบ้านไหลเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยตรงนี้เริ่มน่าห่วงแล้วครับมันจะมันจะขยับเร็วขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเจอกับปริมาณฝนที่ออกมาในพื้นที่เหล่านั้นบวกเข้าไปด้วยเนี่ยผมว่ามันมีความน่ากลัวสูงอยู่ครับแล้วในทางเศรษฐกิจเนี่ย มันไม่ได้แพร่ไปแค่ที่น้ำไหลไป ถึงจุดที่น้ำไม่ได้ไหลไปแต่ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็ไหลไปเหมือนกัน เพราะว่าจังหวัดเหล่านี้เองก็ซื้อของจากจังหวัดใกล้เคียง และเป็นจังหวัดทางผ่านในการเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นบางทีน้ำผลกระทบแค่นี้ แต่เศรษฐกิจมันจะกระทบใหญ่กว่านั้นครับ
ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ แล้วทีนี้อาจารย์ประเมินผลกระทบที่ตามมาต่อ จี ดี พี รวมถึงภาคเศรษฐกิจต่างๆที่สำคัญของไทยไว้ยังไงบ้างคะ
คือถ้าสเกลขนาดนี้เทียบ จี ดี พี ทั้งหมดเนี่ยตัวเลขไม่น่าจะกระทบเยอะครับในแง่ของภาพรวมประเทศนะฮะเพราะว่ามันยังจำกัดอยู่เฉพาะบางพื้นที่แล้วเชียงรายหรือจังหวัดใกล้เคียงรวมกันแล้วเนี่ยมิติทั้งหมดมูลค่าเทียบกับ จี ดี พี ที่เป็นแสนแสนล้านของเราเนี่ยยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้กระทบหนัก
อืม
แต่ว่าถ้ามองในเชิงพื้นที่เนี่ยยังกระทบหนักอยู่ครับแล้วก็กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็ปากกัดตีนถีบอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มาเจอสถานการณ์นี้เข้าไปเขาเจ็บหนักกว่าเพราะฉะนั้นภาพใหญ่ไม่ค่อยน่าห่วงนะเวลานี้จนกว่ามันจะรุนแรงกว่านี้นะครับแต่ว่าภาพในเชิงพื้นที่เนี่ยคงต้องหามาตรการดูแลอย่างรวดเร็วครับจะรอให้น้ำลดแล้วแก้ไม่ได้มาตรการในการเยียวยาดูแลฟื้นฟูและเสริมสร้างมันต้องพร้อมที่จะใช้ทันทีเพราะฉะนั้นวันวันที่สถานการณ์มันเป็นใจให้เริ่มได้เนี่ยต้องเริ่มเลยไม่ใช่รอให้ถึงตอนนั้นแล้วมาประชุมแล้วออกแบบกันครับ
อืม
มาตรการต้องอยู่ในมือตอนนี้เพราะว่าคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขามองไปข้างหน้าแล้วครับก่ายหน้าผากแล้วว่าแล้วฉันจะเอาอะไรกิน
อืม
ต่อไปฉันทำหากินยังไงสิ่งเหล่านี้มันควรจะมาพร้อมกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตข้างหน้ามีความหวังนะมันยังไปต่อได้นะครับ
ค่ะ แล้วมาตรการแบบไหนที่ภาครัฐควรดำเนินการล่ะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นครม.เต็มสมบูรณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอแถลงนโยบายก่อน แล้วก็อาจจะมีอำนาจเต็มในเร็ววันนี้ อาจารย์มองว่าสิ่งที่ควรทำแบบเร่งด่วนก่อนละกันนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่เจ็ดจังหวัดภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงรายเนี่ยควรจะเป็นมาตรการในรูปแบบไหนคะ
เร่งด่วนสุดคือต้องเข้าใจนี่คือภาวะฉุกเฉินเพราะฉะนั้นครม.หรือหน่วยงานต่างๆสามารถใช้งบได้ครับอันนี้เร่งด่วนสุดแล้วครับต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ฉุกเฉินใช้ได้ครับไม่เป็นไรมันมีช่องทางให้ใช้เงินได้
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองครับคือเรื่องของการประเมินความเสียหายอย่างแท้จริง
อืม
โดยใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่แล้วก็มิติทางเศรษฐศาสตร์เข้าไปประเมินเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ชีวิตของคนเราใช้ตัวเลขประมาณการเบื้องต้นมาสำหรับการมองไม่ได้ละเรามีภาพถ่ายดาวเทียมเรารู้โซนไหนน้ำท่วมหนักท่วมน้อยท่วมนานแค่ไหน
อืม
เรารู้ว่าแต่ละบ้านเขาทำอะไรเราสามารถจะหามาตรการเยียวยาที่เจาะเฉพาะกลุ่มได้ระยะสั้นอาจจะต้องไปดูก่อนว่าเขาเป็นหนี้ไหม
อืม
แล้วหนี้สินเหล่านี้เขามีกำลังพอจะใช้หรือเปล่าต้องชะลอตรงนี้ให้เขาก่อนมาตรการช่วยเหลือเรื่องการชะลอหนี้เรื่องของการช่วยเหลือด้านดอกเบี้ยเพื่อให้เขามีเวลาฟื้นตัวอาจจะเป็นหนึ่งละสองคือถ้าเป็นคนที่ทำภาคเกษตรเนี่ยการฟื้นฟูจะเป็นยังไงในพืชแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน
อืม
พืชบางตัวอยู่ในน้ำได้สามวันเจ็ดวันหนึ่งหนึ่งเดือนไม่เป็นไรพืชบางตัวแค่สามวันรากเน่าแล้วเพราะฉะนั้นเวลามองมาตรการเนี่ยต้องไปมองว่าแหล่งต้นทางที่มาของรายได้เขาเป็นยังไงสถานะของครัวเรือนเขาตอนนั้นเป็นยังไงสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงสุขภาพเขาเป็นยังไงสังคมที่นั่นเป็นยังไงแล้วหาทางฟื้นฟูกลับมาสู่ สภาพเดิมโดยเหมือนกับไปแก้จุดที่เป็นจุดที่เขาเจ็บปวดที่สุดครับ การจะแจกเงินเยียวยาแบบหวานเลยเนี่ยไม่ได้ผลบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่มันต้องเป็นการช่วยเหลือแบบมุ่งเป้าเยียวยาอาจจะช่วยระยะสั้นให้เขามีเงินซื้อของจับจ่าย แต่การช่วยเหลือแบบมุ่งเป้าคือเกษตรกรแต่ละกลุ่มจะช่วยยังไง พืชแต่ละพืช ชาวบ้านแต่ละพื้นที่ธุรกิจแต่ละแบบ และภาระหนี้ที่มีอยู่ ครอบครัวที่อยู่คนเดียวครอบครัวที่มีลูกครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ความช่วยเหลือมันต่างกันมาก เพราะฉะนั้นอย่าใช้มาตรการเดียวกันกับทุกคนครับ ต้องเป็นมาตรการเจาะเฉพาะกลุ่มให้ได้แล้วเดี๋ยวมันจะได้ผลเองครับ
ค่ะ
ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่มีข่าวแรกๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมก็มีภาคของธนาคารพาณิชย์นะคะ ทั้งรัฐเอยแล้วก็ภาคเอกชนเอยก็ถือว่ามีการประกาศนะคะ ในเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือหรือนโยบายที่คอยจะส่งเสริมในเรื่องนี้อาจารย์มองว่าตรงจุดไหมคะ หรือว่ามองว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกับมาตรการตรงนี้บ้างคะ
คือมาตรการที่ออกมาก็ต้องบอกว่าเป็นความหวังดีส่วนหนึ่งของธนาคารที่ช่วย
อืม
ในดูแลส่วนที่ช่วยได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าธนาคารเองเนี่ยเขาก็ต้องมีรายได้แล้วเขาต้องดูแลลูกน้องของเขาดูแลกิจการของเขาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้บทบาทของภาครัฐควรจะเข้าไปช่วยเรื่องของการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือเข้าไปช่วยเหลือเรื่องของการผ่อนภาระชำระหนี้ครับ รวมถึง ถ้ามองให้เป็นโอกาสเลยนะ จริงๆผมว่า ลักษณะการออกแบบพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยมันถูกออกแบบมานานแล้วโดยใช้เศรษฐกิจเป็นตัวตั้ง แล้วเราปล่อยให้มันเติบโตโดยใช้เศรษฐกิจเป็นตัวนำซึ่งคอนเซ็ปต์ของการพัฒนาหลังจากนี้ครับเขาเรียกว่า resilient city คือเป็นเมืองที่ต้องมีความยืดหยุ่นรองรับสถานการณ์ไม่คาดฝัน อย่างเช่นภัยพิบัติ ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่านานๆเกิดที แต่สังเกตไหมครับว่าคุณเฟิร์นคุณเมย์ครับข่าวที่ออกมาในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาภัยพิบัติมันกลายเป็นเรื่องปกติ
อืม
อา
เพราะฉะนั้นการออกแบบพื้นที่เมืองหรือพื้นที่ชุมชนที่ไม่ใช่เมืองก็ตาม
อืม
หรือแม้แต่การออกแบบถนนต่างๆก็ตามเนี่ยต้องมองว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ สะพานที่เราเห็นข่าวในเวียดนามที่เป็นคลิปที่น่าเศร้ามากว่ามันต้องพังลงไป
ค่ะ
อืม
นะครับหรืออะไรพวกนี้การออกแบบถนนการออกแบบบ้านการออกแบบเมือง การออกแบบทางไหลของน้ำ ทางไหลของลมทางการจัดการเรื่องภัยพิบัติต่างๆ มันต้องถูกออกแบบมานะครับ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเมืองคราวนี้อาจจะต้องใส่มิติเหล่านี้ไปแล้วสุดท้ายเนี่ยบทเรียนที่เราได้มันจะกลายเป็นต้นแบบที่จะนำไปสู่การสร้างพื้นที่ในประเทศไทยที่ปลอดภัยสำหรับโลกที่ความไม่แน่นอนมันสูงขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์คะพอดีมีตัวเลขที่น่าสนใจเนี่ยนะคะที่เพิ่งออกรายงานกันมาก็คือตัวงบน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่นะคะเช่นในประเทศไทยหรือแม้แต่ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยโดยถ้าดูเฉพาะเชียงรายเนี่ยนะคะงบน้ำท่วมเขาเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาททีเดียวนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเรื่องของการสร้างเขื่อนป้องกันเรื่องตลิ่งชันนะคะแล้วก็มีอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เรื่องของการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนมีการขุดลอกวัฏจักรพืช จำกัดวัชพืชเนี่ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก่อสร้างฝายอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคประเทศเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นก่อสร้างเหมือนกันประมาณสักเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าในความเป็นจริงแล้วที่อาจารย์บอกว่าเราควรออกแบบเมืองพอเราเห็นแบบนี้ว่าส่วนใหญ่งบมันถูกเทไปกับเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยนัยยะแบบนี้ถูกทางหรือเปล่าหรือว่าการออกแบบเมืองกับการก่อสร้างเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่หรือควรจะมีวิธีการใช้ case study จากประเทศไหนเข้ามาเพื่อปรับใช้กับการบูรณาการแบบ ระยะยาวจริงๆนะคะไม่ใช่เป็นการแก้เป็นครั้งต่อครั้งเหมือนที่เราทำกันมาตลอดเนี่ยค่ะอาจารย์
โอเค คืออย่างแรกเนี่ยการก่อสร้างยังจำเป็นครับ แล้ว case study ที่ดีที่สุดคือเมืองไทย
อืม
ว่าเราพลาดตรงไหนบ้างครับ
อืม
อืม
การสร้างเขื่อนสร้างฝายที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีในโลกก่อนหน้านี้ คือโลกที่ฝนตกบ้างแต่ไม่ได้แรงและไม่ได้หนักและไม่ได้เป็นขอบเขตยาวแล้วไม่ได้เข้าทีนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เราต้องมาถามว่าเครื่องมือเหล่านี้มันสะท้อนแล้วว่าในสถานการณ์ใหม่มันไม่ใช่ละ
อืม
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 เราจะออกแบบเครื่องมือใหม่ยังไงนะครับ มันต้องเป็นเครื่องมือทั้งในเชิงกายภาพ มิติทางเศรษฐกิจทางสังคม พลังชุมชน เพราะว่าผมดูคลิปบางคลิปเนี่ยแม้แต่ชุมชนที่อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างดี แต่ว่าพอถึงคราวที่ลำบากจริงๆ มันอาจจะเกิดการพังทลายของทุนทางสังคมก็ได้แล้วมันจะฟื้นคืนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้
อืม
เพราะฉันจำได้ตอนฉันลำบากเธอไปแย่งข้าวฉันที่เขาแจกเนี่ย มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งเหล่านี้มันคือการดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ภายใต้โลกใหม่ เรายังใช้กรอบแม้แต่กรอบการจัดการภัยพิบัติแบบโลกเก่ามันคือเหตุการณ์ไม่ปกติ นานๆเกิดที แต่ถ้าเรามองเป็นเรื่องปกติหลังจากนี้แล้วมันจะเกิดบ่อยขึ้น คนที่อยู่ในบ้านโซน A จะรู้ว่าเขาต้องวิ่งไปตรงไหน
อืม
คนที่อยู่ในบ้านโซน B เขาต้องรู้วิ่งไปตรงไหน
อืม
แล้วตอนนี้ทุกบ้านไม่มีแม้แต่วิทยุ
อา
และคิดว่ามือถือจัดการได้หมด แต่ว่าเราเห็นแล้วครับเคสเชียงรายคือพอถึงจุดนึงต้องตัดไฟ
ค่ะ
อืม ๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่กับโลกที่ความเสี่ยงสูงขึ้นอุปกรณ์พื้นฐานอย่างเช่นอาหารที่พอกินไปสักหนึ่งสัปดาห์ คนมีติดบ้านทุกคน
อืม
ถ่านไฟฉายไฟฉายวิทยุแบบที่เป็นทรานซิสเตอร์ที่สามารถรับคลื่นได้ ซึ่งเป็นมาตรฐานของโลกเนี่ยคนมีทุกบ้านนะครับแล้วก็ทุกคนต้องรู้ว่าเหตุการณ์ระดับหนึ่ง
อืม
สอง สามเกิดขึ้นมาจะเป็นยังไง แล้ว การเตือนล่วงหน้า
อืมอืม
อืม
คือน้ำมันไม่ได้เสกขึ้นมาแล้วปิ๊งขึ้นมาตรงนั้นทันทีมันมีเวลาการเดินทางมันมีมิติของมัน
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถจัดการการเตือนล่วงหน้าได้
อืม
ก่อนหน้า ซึ่งเขาอาจจะบอกว่าก็ไม่แน่พายุจะเปลี่ยนทางไปที่ไหน แต่หลักเศรษฐศาสตร์การจัดการภัยพิบัติคือเราต้องให้คนรู้ worst case scenario คือเวลามันแย่ที่สุดมันจะเป็นยังไง แล้วเตรียมคนจากสถานการณ์นั้น เพราะถ้ามันไม่เกิดไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาความเสียหายจะถูกป้องกันไปได้มาก นะครับ ตรงนี้คือหลักคิดที่มันจะต้องกลับข้างกัน เพราะฉะนั้นระบบการเตือนของเราซึ่งจริงๆมันมีการออกแบบไว้ค่อนข้างดี แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของรูปแบบการใช้ต้องมีการถอดบทเรียน
อืม
เอามาใช้ให้มันชัดเจนว่ามันต้องบอกไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวผิด เพราะว่าการผิดเนี่ยจะช่วยคนได้เยอะกว่าการถูก
อืมค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมขอบคุณคุณทำไมครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติอนันต์ ล้วนแก้วนะคะอาจารย์เคค่ะอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะสิ่งที่น่าสนใจคือรอบนี้หนักแรงเร็วจริงๆนะมูลค่าความเสียหายไม่กล้าประเมินเลยอาจารย์บอกเพราะว่าถ้าดูแค่ในช่วงเวลาเนี้ย
อืม
สองหมื่น กว่าล้านในเชิงเศรษฐกิจนะเห็นแน่เพราะว่าตีวันหนึ่งประมาณสักสองร้อยกว่าล้านบาทนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะจบเท่านี้ไหมแล้วก็จะ มีความเสียหายกับสิ่งของบ้านเรือนประชาชนอีกมากน้อยแค่ไหนรวมถึงถ้าไหลมาในพื้นที่อื่นๆนะคะเราจะมีฝนซ้ำไหมเพื่อนบ้านจะมาซ้ำหรือเปล่านะคะอันนี้คือสิ่งที่เราคงต้องรอติดตามกันแต่ภาพรวมภาพใหญ่ของประเทศวันนี้ยังไม่เยอะแต่เชิงพื้นที่น่าเป็นห่วงนะคะดังนั้นรัฐบาลใช้งบเร่งด่วนได้นะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะเพราะอย่าลืมว่าสถานการณ์ที่เราเคยอาจจะมองว่าประเทศไทยไม่มีภัยพิบัติ
ค่ะ เฉิน อืม ๆ ค่ะ
แล้วก็ประมาทนะคะอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปการรับมือการเตือนภัยอุปกรณ์ที่ใช้หรือแม้แต่การจัดการแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้กับสถานการณ์ใหม่ๆแบบนี้ค่ะ
อืม รวมไปถึงการประเมินมูลค่าความเสียหาย อาจารย์ประเมินว่าถ้าจะคิดในแบบนี้เนี่ยคือคิดในกรณี worst case ไปเลยนะคะเพื่อจะได้หาวิธีในการรองรับแล้วก็รับมือได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับภาคธนาคารพาณิชย์ที่เข้ามา ถ้าจะให้ตรงจุดจริงๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ รวมไปถึงการที่ประชาชนจะต้องมีภาระในการชำระหนี้ต่อเดือนต่ำด้วยนะคะที่จะตอบโจทย์ค่ะ
อืม ค่ะก็ต้องเร่งช่วยแต่ต้องเฉพาะจุดอาจารย์บอกอย่าหว่านแหนะเพราะว่าการช่วยเหลือคนที่มีปัญหาน่าจะตรงจุดมากกว่าแล้วก็ในเชิงเศรษฐศาสตร์ได้คุ้มค่ามากกว่าด้วยจะได้ไม่ต้องใช้งบประมาณหว่านลงไปทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะฟื้นฟูได้แล้วก็ต้องต้องกลับไปที่ภาครัฐเนาะว่าจะบริหารจัดการอย่างไรทั้งในระยะสั้นกลางแล้วก็ยาวด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ